สวัสดีครับ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะครับ มื้อนี้ก็พาน้องเลิศลักษณ์มาขอบคุณแม่ๆ FC ครับ ที่ได้ส่งของมาให้ครอบครัวน้องเลิศลักษณ์ครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอให้แม่ๆ FC ยังมีแต่ความสุข ความเจริญนะครับเด้อ ร่ำๆ รวยๆ เด้อครับ พู้น พู้น บ่อยากได้หมวกแดงบ่ คือสลัดหมวกแดงถิ่ม นู่น สายตุ๊ดเลย สายตุ๊ด <laughs> สายตุ๊ด นี่แหละครับ ของมักของน้องเลิศลักษณ์ครับนี่ พู้น ย้านมีคนแย่งครับ ฟ้าวกินครับ พู้น เสียงพ่อมาแล้ว พ่อมาแต่ปลูกหญ้า อันนี้พ่อกับแม่ไปปลูกหญ้ามาครับ โอ้ย ยืนกินไหมครับนี่ แซ่บครับ หมวกกะสิหล่นครับ หมวกหล่นแท้ๆ มื้อนี้ก็ทาแป้งหน้านวลปุยครับมื้อนี้ ทาแป้งหน้าขาวเป็นแว่น
จะได้ไอ้อาบแป้งไว้อยู่ในบริเวณ
โอ้ กินจนขี้โผออกแล้วครับนี่ ทาแป้งหน้านวลปุยลุยเลยครับนี่ นี่ครับนี่หมอนใบใหม่ของน้องเลิศลักษณ์ของน้องเลิศลักษณ์ครับผม เพิ่นก็สิได้หมอนใหม่มาเล่นครับนี่ พ่อกับแม่ก็มาแต่ปลูกหญ้าครับปลูกหญ้าให้น้องเลิศลักษณ์กับแม่นิโคครับ กินอย่างเดียวครับนี่ เสียงหย่ำแตงกวาไหมครับ คือสิแซ่บ
มันจะมาเบิ่งคนเว้าเนาะ
หมวกแดงสิล้นแล้ว อะไรกินแล้วเก็บถ้วยไปใช้ล่ะ เอาถ้วยไปให้พ่อแม่ เก็บมาบอตีนเตะด้วยลูก เก็บมา เก็บถ้วยมาลูกมาเก็บถ้วยมา เก็บมาเก็บมา นี่ครับนี่ แล้วเอาก็ โอ้มันนี่นานวลปุรีเลยครับนี่ นานวลกว่าเสมอครับ ยังลูกอยากกินนมบ่ ไปแล้วครับ เห็นแต่ดาก็ ตุยนี่ก็ตุยนุย มันลักกินไปหญ้าที่พ่อตัดไว้ครับ แซ่บคักนี่ มื้อนี้หน้านวลนวลครับมื้อนี้ นี่ทาแป้งหน้านวลจะไปหาผู้สาวบ่ สองกล่องใหญ่ๆนี่ น้องเลิศลักษณ์คันกินหมดนี่ก็ ท้องใหญ่เลยครับนี่ คันกินหมดนี่ แม่ก็อยู่กินน้ำอยู่พุ้นครับ แม่ในโค เพิ่นว่าหมวกแดงหน้าขาวแป้นแว่นนี่ก็ยืนกินหญ้าอยู่นี่แหละครับ ไปแล้วครับ นี่น้องเลิศลักษณ์เห็นแม่มาแล้วครับ นี่ ย่างไปหาแม่อย่างเดียวเลยครับ
มา เล่นหมุนมา เก็บมา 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 หมุนมา เล่นหมุน เล่นหมุน
ปูน ผู้สาวปีใหม่อยู่พุ้นครับ พุ้น ขออนุญาตซูมด้วยครับ นี่ครับ นี่ผู้สาวปีใหม่ครับนี่ ยืนกินอย่างเดียวครับ หล่ากินจั่งใด กินบ่เอิ้นผู้สาวปีใหม่มากินนำเลยพุ้น หล่าเอิ้นผู้สาวปีใหม่มากินนำวะ โอ้ กินอย่างเดียว บ่สนใจผู้ใดเลยครับนี่ ท่านี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามนำเด้อครับ ก็ขอบคุณโครงการโฆษณาจากที่ได้ให้ที่อยู่กับน้องเลิศลักษณ์กับแม่นิโคครับ ก็ขอบคุณพี่เสือพี่สิงห์ครับ ที่ได้เฮ็ดช่องยูทูบ ได้ให้น้องเลิศลักษณ์ครับ ก็ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ที่คอยให้กำลังใจของครอบครัวพลายเลิศลักษณ์นะครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ